สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Zone4 Mobile นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด closed beta อยู่บน store ไทยแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาไทยด้วย แต่ว่าตัวเกม Zone4 อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่เหมือนบน PC เลยนะครับ จากที่ลองเล่นไปนะ ก็ใครที่เคยเล่นนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบ ผมว่ามันเหมือนเอาแค่ชื่อตัวเกมมาแล้วก็เอามาเปิดแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยกันแล้วกันนะครับผมมากดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะว่ามันแค่ closed beta เท่านั้นนะครับผม อนาคต Open Beta อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมจะเลือกตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สายอาชีพด้วยกันอ่ะเดี๋ยวกดบวกเข้ามาดูครับผมนี่ฮะก็จะมี fighter นะครับผมนี่ฮะตัวนี้เลยนะต่อมาก็จะเป็น gunner ครับผมแล้วก็ต่อมาครับ อันนี้เป็น Lancer ครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพที่ผมเลือกไว้นั่นเอง ก็คือด็อกเตอร์นั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เลือกเอานะว่าเราชอบตัวไหนสายไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศครับ อ่ะโอเคครับ เข้ามาข้างในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับผมนี่ฮะตัวละครนะครับ ก็สามารถที่จะกดเคลื่อนที่ได้นะครับผมแล้วก็เราจะเจอคนอื่นๆด้วยนะ ตอนนี้เขาก็กำลังแบบว่าทำการเก็บเลเวลกันอยู่นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเข้ามาหาตัวละครแล้วก็กดติ๊กดูได้นะครับนี่เห็นไหมเราก็สามารถที่จะดูได้ว่าเขาชื่ออะไรสามารถ add ชื่อได้ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็กดคุยกับเขาได้นะครับ เนี่ยบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี quest อยู่นะครับเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของจอตรงนี้ เราแค่กดติ๊กไปนะครับ แล้วมันก็จะทำการไปยัง quest นั้นๆเลยนะครับณตอนนี้ก็คือทำการ warp ฟรีนะครับ ซึ่งมันจะ warp ไปในพื้นที่ที่มันไกลเกินไปนะฮะเนี่ยกด warp ได้เลยนะครับผม มันก็จะมาเจอกับ NPC ที่ทำการรับ quest อยู่นั่นเองนะครับโอเค กดติ๊กไปนะครับคุย quest แล้วก็กด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ แค่นั้นเองฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะว่ามันเหมือนไม่เหมือนยังไงนะครับผม คนที่เคยเล่น Zone4 มาก่อนนะครับ ในนี้เนี่ยในส่วนของ setting เรามาปรับตรงนี้นะครับ ตรงขีดๆเยอะๆเนี่ยนะแล้วก็เข้ามาที่ตรงตั้งค่านะครับ หรือว่าจะปรับด้านนอกก็ได้นะ มันจะมีอยู่นะครับตรงนี้ฮะกดเข้ามาดูเห็นไหมฮะแล้วก็ปรับเอาได้เลยนะครับ ว่าเราจะปรับประมาณไหนยังไงนะครับ มันจะมีให้เราอ่านอยู่เนาะก็ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยไงนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคกดติ๊กไป warp ไปต่อครับผม ไปตาม quest นะฮะนี่มา ไอตัวพวกศัตรูต่างๆเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยครับเราก็แค่กด auto นะมันก็จะโจมตี auto ให้แล้วนะครับผม นี่เห็นไหมสังเกตว่ามันจะมี lag ๆบ้างเป็นบางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็พวกยาพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการกด เนี่ยฮะกดคลิกค้างนะครับมันจะทำการใช้ยา auto นะครับผมเนี่ยฮะกดไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น skill นะครับกดค้างไปมันก็จะใช้ skill auto นะครับ แล้วก็กินยา auto นั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ buff นะฮะ buff ที่เราได้มานะครับกดคลิกดูได้นะเห็นไหมมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับผม buff แต่ละอันมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับมันก็จะมีบอกไว้เลยว่าเอ้ยเพิ่มอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะบอกไว้นะครับผม นะประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมยังมี lag ๆอยู่พอสมควรนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่โปรแกรมจำลองผมหรือเปล่านะถ้าเกิดเล่นบนโทรศัพท์อาจจะไม่ lag ก็ได้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมจำลองเนี่ยอย่างที่เห็นครับว่ามันจะ lag เป็นบางช่วงเลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูตรงกระเป๋านิดนึงนะครับในกระเป๋าก็จะมีของค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับที่ได้มานะฮะก็อันนี้จะเป็น warp กลับบ้านนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าให้เราทำการกดแปลงร่างได้นะครับเนี่ยนี่ฮะแปลงร่างนะครับกดใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ทำการแปลงร่างเนี่ยตัวละครที่เราสามารถแปลงร่างได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวดู quest ก่อนนะครับแปลงร่างเลย กดแปลงร่างครับผมนี่เดี๋ยวมันก็จะทำการแปลงร่างเห็นไหมฮะแปลงร่างแล้วในส่วนของการแปลงร่างเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผม ประมาณนั้นนะแล้วก็อันนี้คือของสวมใส่ของเรานะครับที่เราได้มา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าให้เราทำการแบบเสริมอาวุธของเรานะครับบวกขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับกดคลิกเข้ามาทีนึงแล้วก็อาวุธที่เราใช้อยู่นะครับมาใส่เนี่ยแล้วก็เพิ่มพลังไปได้เลย ประมาณนี้ครับเป็นการตีบวก ปึ๊บนี่แค่นั้นเองนะครับผม จริงๆตัวเกมมันจะสอนอยู่แล้วล่ะนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ โอเคไป ชื่อ quest ต่อไปครับ โอเคมาแล้ว จัดไปครับโจมตี auto เลยนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าหลังจัดการฮูดแล้วหาอะไรเนี่ย หาโนตลับคืออะไรวะอ๋อหาโน้ตลับ <laughs> อ่านเป็นโนตลับเฉยเลยวะ <laughs> นะครับ กดขยายแผนที่ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ดูได้เลยแล้วก็ดูตำแหน่งได้ครับผมนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับผม นะประมาณนั้นประมาณนั้น ส่ง quest หน่อยนิดนึงฮะ ปึ๊บนี่ปึ๊บ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำ quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะครับผมเราสามารถที่จะเข้ามาดูร้านค้าได้นะครับซื้อของได้นะฮะมันมีให้เติมเงินด้วยนะเนี่ย นะครับ ตัวเกม closed beta รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรแจกเลยอะ จากที่ลองเข้ามาเล่นนะครับไม่แจกเพชรอะไรเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill นะครับมันก็จะมี skill passive กับ active นะครับผมตามนี้เนาะ นะฮะ เราสามารถกดลงทะเบียน skill ได้นะครับเอามาใส่ตรงนี้ฮะ ตรงquick slot ตรงนี้นะครับผม พอเอามาใส่ปุ๊บมันก็จะกดใช้skill ใช้ยาใช้อะไรเงี้ยเองอัตโนมัตินะครับ หรือว่าจะมากดค้างอย่างที่ผมบอกตอนแรกตรงนี้ก็ได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของ quest ต่างๆนะครับ นี่ครับ เข้ามาดูได้นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม ตัวเกมก็จริงๆเมนูเนี่ยยังมีอีกหลายอันนะที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ อย่างเช่น dungeon นะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกมานี่ฮะ เห็นไหมแล้วก็มีกิลนะครับ แล้วก็มี tent ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะ fairy นะครับ เข้ามาดูได้นะครับผม นี่ไอตัวบางเนี้ยมันก็จะแบบช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงเหมือนกันนะ นะตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้เป็นเจ้าของมันก็เลยแบบเป็นเงาๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถผสมได้ด้วยนะ นะครับผม แล้วก็ สามารถที่จะทำการสร้าง item ต่างๆได้นะครับเนี่ย ถ้าเรามีวัตถุดิบนะฮะแล้วก็มาทำการสร้างได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีให้เราสร้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะนะครับ accessory ต่างๆนะครับ หรือว่าของอื่นๆนะฮะก็สามารถสร้างได้เช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมตามนี้ตามนี้นะ แต่ว่าน่าจะต้องเล่นไปอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตัวเกมมันก็จะมีการสอนขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็มีพวก rank พวกอะไรอย่างนี้นะครับอีเวนต์มี PVP ด้วยนะฮะ PVP นี่ผมยังไม่ได้ลองนะ อ๋อไม่เห็นมีอันดับมีอะไรเลยนะฮะ น่าจะยังไม่มีเหมือนPVP นะตอนนี้นะ ผมคิดว่านะครับ อาจจะต้องเปิด Open Beta ถึงจะมี นะครับโอเค ไป warp ต่อไปครับผม ยืนยันฮะ โอเค นี่ครับ มารับ quest ต่อได้เลยฮะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยได้ยามาอีกแล้ว ยาก็สามารถซื้อได้นะ มันจะมีพื้นที่เราซื้อยาอยู่นะครับ กับตัว NPC นะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับสำหรับยา มีหลากหลายแบบนั่นเอง อ้าวทำไมนานจังวะ ชื่อ โอเค รอโหลดสักครู่นะครับ จริงๆ บรรยากาศที่ผมจะเอาให้ดูก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะ เนี่ย เข้ามาแล้วก็จะเจอคนอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการจัดการกับพวก monster เหล่านี้นะครับ ตามที่ตัวเกมมากำหนดนะตาม quest กำหนด อย่างเช่นอันนี้จัดการกับ monster ทั้งหมด 30 ตัวนะครับ ก็รอยาวๆเลยเนี่ยฮะไม่ต้อง warp แล้วนี่หว่าจัดการได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดเหลืองๆขึ้นบนหัวแบบนี้ครับแล้วก็ทำการจัดการได้นะครับผมเนี่ยจัดไปเลยครับผม เก็บไปเรื่อยครับ จากที่เนี่ยเล่นดูนะฮะแล้วก็พวกนี้โจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโจมตี monster ได้แบบช้าพอสมควรเลยนะครับผม เนี่ยกว่า monster จะตายนะครับ นะนิดนึงอ่ะแล้วก็อันนี้แบบ เราต้อง เติมเงินมั้งนะครับ สามารถที่จะแบบได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 50% เนี่ยที่เราได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม item drop ได้นะครับ น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเพิ่ม item drop นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเพิ่ม EXP นะครับผม นั่นแหละก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะใครที่อยากจะลองโหลดมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมเฉยๆนะฮะกับเกมนี้นะครับ <laughs> คือลองเล่นแล้วแบบมันรู้สึกไม่ค่อยสนุกอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาแนะนำกันเผื่อใครจะชอบนะครับผมเกมมันสามารถที่จะแบบสร้างปาร์ตี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูนะฮะสามารถกดสร้างได้นะครับหรือว่าจะกดค้นหาปาร์ตี้ก็ได้นะครับเนี่ย ไปตี้กับคนอื่นเขาอะไรประมาณนั้นนะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไปละสวัสดีทุกคนครับผม